วันที่ 4 ธันวาคม 2565 นายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย ได้เปิดเผยว่าจากการเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่เกาะสมุย ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่มีพื้นที่ประสบอุทกภัยท่วมขัง เนื่องจากการตกของฝนเป็นการตกแบบเว้นระยะทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างรวดเร็ว ส่วนพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านได้มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากปริมาณฝนตกสะสมในพื้นที่และในการเดินเรือได้มีการมอบหมายให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยควบคุมการเดินเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งในระยะนี้ ขณะที่นายปกรณ์ กาญจนโอภาสรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยได้กล่าวว่าในส่วนของพื้นที่ลุ่มเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านขณะนี้มีน้ำท่วมขังบางจุดทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุยได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมขังพื้นที่ต่างๆอย่างเร่งด่วนทุกพื้นที่พร้อมทั้งตรวจสอบพื้นที่จุดเสี่ยงและตรวจสอบเครื่องสูบน้ำเพื่อเตรียมการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น